สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สมือเดียวป้ายแดงเชียบรอเล็ครูนะครับ 1.8ึปออโต้ปี2013รถสวยสมบูรณ์มากนะครับภายนอกงามภายในก็งามออปชั่นพอมีนะครับพุทสตาร์ตนะครับตัวนี้พวงมาลัยมันตีฟังก์ชันรถไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับปี2013นสะครับสวยมากๆนะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับคันนี้ดูแลถึงสภาพดีมากๆนะครับไม่ประมาณ1,60,000กิโลเมตรนะครับขายเงินสด1 1 9 0 0 0บาทนะครับกว้างกวางนั่งสบายมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสีสวยเต็มสภาพดีจัดเลยครับคันนี้ ใครที่กำลังหานะครับชอบครูสนะครับคันนี้พวงมาลัยมันตีฟังก์ชันมีพุ s สตาร์ทนะครับแอร์แบ็ก ABS ภายในสวยกว้างกวางนั่งสบายใครที่ชอบและเข้าใจเชฟนะครับได้ราคาได้สภาพนะครับภายในงามๆเลยครับสำหรับคันนี้นะครับสำหรับอู่ซ่อมบำรุงดูแลเชฟโรเลตยังมีนะครับอะไรเยอะหาง่ายด้วยครับขาข้อมูลได้นะครับตามแฟนเพจแฟนขับ มีแน่นอนครับรถสวยสภาพดีมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับภายในงามๆภายนอกก็งามนะครับที่สําคัญคือกว้างขวางแล้วก็ได้ราคาได้สภาพนะครับใครเข้าใจนะครับคุ้มมากๆนะครับจัดโปรโมชั่นงามๆนะครับหนึ่งแสนหนึ่ันบาทนะครับรถดีรถคัดเช็คเรียบร้อยนะครับภายในภายนอกเรียกว่าสวยจัดเลยครับเอาไปใช้งานกันนะครับ 1 1 9 0 0 0บาทนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับรับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับผมเปิดช่อง YouTube มาแล้ว6ปีนะครับเปิดเพื่อสร้างเครดิตในการขายนะครับว่าไม่มีกงไม่มีหมกเม็ดนะครับรายงานตรงแจ้งชัดนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับก็ได้นะครับอยู่มินบุรีนะครับคันนี้สภาพชัดมากๆนะครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กําลังหารถใช้งานนะครับชอบเชียร์เปอร์เลย์ครูซนะครับแต่สภาพได้ราคาได้ปีนะครับ สําหรับคันนี้ก็ลองชมดูได้นะครับจะถูกใจหรือไม่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับโดยรวมสวยนะครับไม่หนึ่งแ0กมิโลเมตรนะครับหาเอาไปใช้งานนะครับชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับหาเอาไปใช้งานนะครับภายในภายนอกจัดมาให้ครบนะครับอยู่ใกล้มีนบุรีมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับอาจจะเห็นที่อื่นราคาไม่ถึงนี้แต่จะบอกเลยว่าคันนี้สีสวยสภาพดี เียเครื่องยนต์สมบูรณ์และ1.8ก็ไม่จุกจิกเท่า1.6กนะครับก็ขายข้าใจสนใจก็มาดูเลยนะครับโดยรวมก็ถือว่าสวยครบจบกับสภาพและราคานะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับกับเชียร์บรอดครูสนะครับ1.8ออโต้นะครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สสภาพดีดูแลดีเจ้าของใช้งานดูแลมาดีมากๆเลยนะครับคันนี้ลองชมนะครับชอบก็มาเช็คทดลองขับได้ครับรถสวยรถดีมา